สวัสดีครับผม จากโกเกษตรฮอร์โมนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมกับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผม ฉีดยาเผาไหม้นะครับ กูฟูซิเนต แอมโมเนียมเนาะพี่น้องเนาะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สำหรับมันตัวนี้ที่มาฉีดนี่อายุ2เดือนนะครับผม2เดือนกว่าแล้ว2เดือนกว่านะครับ ซี่เขา3เดือนแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังใส่ตัวนี้อยู่เพราะว่าตัวนี้ ปลอดภัยต่อมันเนาะพี่น้องเนาะบ่มีผลกระทบต่อมันหลายนะครับ แนะนำตัวนี้นะครับผมเป็นกูฟูซิเนตเป็นยี่ห้อใดก็ได้พี่น้อง นะครับ แต่ว่าเป็นน้ำสีฟ้าผมแนะนำเป็นน้ำสีฟ้าเนาะน้ำสีฟ้าเขา สิดี สิตายดีกว่านะครับผม นะครับ สำหรับมันกับบ่มีอหย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตัวนี้ แนะนำก็คือมันปลอดภัยต่อมันนะครับผมถึงมันนิดๆหน่อยๆมันก็ บ่ชะงักแบบ ถึงกับสุดเนาะพี่น้องแบบ แค่ลวกๆนะครับพี่น้องเนาะแค่ลวกๆซื่อๆเนาะ ถ้าถึกมันหลายๆนะแต่ว่าถ้าถึกน้อยๆแล้วออกนี่มันบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องนะครับผมจากการที่ใส่มาแล้วเนาะตัวนี้ดี แนะนำเลยนะครับผมสำหรับ มือใหม่หรือมือเก่าก็ได้ ใส่ได้นะครับผมตัวนี้ที่ว่ายังบ่เคยลองไปลองเลยนะครับ ตัวนี้ดีมากเลยครับผมแนะนำนะครับผม สำหรับยาตัวใหม่กูฟูซิเนตแอมโมเนียมเนาะพี่น้องเนาะน้ำสีฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ เน้นว่าน้ำสีฟ้านะครับ ผมส่วนสูตรของผมก็ บ่มีอย่างหลายนะครับผมสำหรับหญ้าตัวนี้มันเป็นหญ้าแก่แล้วหญ้าที่แก่แล้วผมก็ ว่าที่ใส่ก็ประมาณ2ปลากระป๋องนะครับผม สำหรับปลากระป๋องของผมก็ นี่แหละครับ บ่ถึง2ปลากระป๋องกระป๋องกับอีกครึ่งนึงนะครับผม ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ สูตร บ่มีอย่างไร
เดี๋ยวถึงเผาไหม้กุ๊ก
เผาไหม้ครับ ฉีดเผาไหม้ ครับใส่ไปกระป๋องครึ่งนะพี่น้อง แล้วก็ของผมนะครับถ้าเขาบ่มีปุ๋ยเขาอยากประหยัดงบประมาณแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็จะเป็นของผมก็จะเป็นปุ๋ยหมักตัวนี้เป็น น้ำหมักขี้หมูขี้งัวขี้ไก่เนาะตัวนี้สูตรนี้นะครับ ใส่ลงไปน้ำ มีหลายใส่หลายได้พี่น้องตัวนี้นะครับผมจะใส่ไป2ปลากระป๋องนะครับ2ปลากระป๋องก็พอแล้ว นะครับเป็นปุ๋ยนะครับตัวนี้ ปุ๋ย ตัวนี้ก็เป็น ขี้ไก่กิน ขี้หมูกินหัวขี้งัวกินใบขี้ไก่กินต้นเนาะพี่น้องเนาะตามสูตรนะครับผม ผมใส่ไปประมาณนี้นะครับ ที่นี่ก็จะเติมน้ำเลยนะพี่น้องเนาะ เราก็จะเติมน้ำกันเลย แล้วเราก็ไปเบิ่งหลักการฉีดพ่นกันนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำแล้วก็พาไปเบิ่งการฉีดนะพี่น้อง ครับ กระบวนการในการฉีดก็แบบนี้นะครับผม ผมก็จะแกว่งเข้าไปเลยพี่น้องเบิ่ง แกว่งเข้าไปใต้ต้นมันเลยก็บ่เป็นหยังเนาะ ผมใส่แบบหัวพุ่งนะครับ ให้เบิ่ง หัวพุ่ง เนี่ย แบบกระจุยเลยนะครับ หัวกระจุยเนาะพี่น้อง แบบนี้แหละครับผม ถืกใบมันแน่ ถืกนั่นแน่ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ผมก็เฮ็ดแบบนี้เลยนะครับ ที่ผมฉีดมาเนาะพี่น้อง ฉีดเข้าไปเงี้ยเข้าไปใต้ต้นได้เลยนะครับผม สำหรับตัวนี้ที่เป็นมัน 2 เดือนกว่าที่ 3 เดือนแล้วพี่น้อง เนี่ยครับ ผมก็แหย่เข้าไปใต้ได้เลย นี่แหละครับ นี่ครับ บ่ได้ระวังหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับยาตัวนี้นะครับ เนี่ย แหย่เข้าไปเลยครับ นะครับ แบบนี้เลยแหละครับ แล้วมันเฮ็ดให้เราเฮ็ดได้เร็วเนาะ เนี่ยครับพี่น้อง ผมก็ฉีดบ่อย่างเร็วเลยเนี่ย เนี่ยครับ ย่างฟุบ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 เลยนะครับ ครับผม นี่มันก็เฮ็ดให้เราได้เร็ว แล้วเราก็เฮ็ดง่ายนะครับ เราก็เฮ็ดง่ายพร้อม แล้วก็มันเราก็ถือว่ายังโอเคนะครับพี่น้อง มันก็ถืกแน่ แต่ถืกใบล่างก็บ่เป็นหยังนะครับ ผมก็แหย่เข้าไปเลย แบบนี้เลยเหรอครับผมเนี่ย แกว่งที่เลยเหรอครับ ของผมอะครับ มาพี่น้อง ก็นี่แหละครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีการฉีดของแบบของผมเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ระวังหลายนะครับ ก็ฉีดแล้วลองเฮ็ดมาหลายเทื่อแล้วนะครับ ก็มันก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ละแปลงที่เฮ็ดมาเนาะ เอาครับผม เดี๋ยวสิไปติดตาม อันนี้ผมฉีดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปติดตามไปเบิ่งหม่องที่ผมฉีดมาแล้วเนาะ ไปเบิ่งหญ้าที่ผมฉีดมาแล้ว เพราะว่าผมแปลงนี้ผมฉีดเวลาเลิกงานผมก็มาฉีดนะครับ มันสิเหลืองไปนำก้น มานำก้นกันนี่แหละนะครับ มันก็เหลืองแล้ว เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับผม เอาไปเบิ่งกันนะครับ ที่ผมฉีดแบบนี้เนี่ย ผมแหย่เข้าไปจังซี่เลยเนี่ย เนี่ยต้นมันเนี่ย นี่สิครับ นี่สิเลย โอเคครับผม จะไปเบิ่งกันเนาะ ก็นี่นะครับผม จากผลการฉีดนะครับของกลูโฟซิเนตเนาะพี่น้อง กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนี่ นี่ครับ ที่ผมแกว่งเข้าไปข้างใต้พี่น้อง นี่เหลืองไปแล้ว เหลือง เหลืองเนาะ นี่ตรงที่ฉีดก่อนนะครับผม ฉีดก่อน ออกมาฉีดทีละน้อยนะพี่น้อง นี่ครับ ฉีดเข้าไป ที่ผมแกว่งเข้าไปเลย มันสำปะหลังของเราครับพี่น้องเบิ่ง บ่เป็นหยังนะพี่น้อง เขียวยังเหลี่ยมดีม่องๆเลยนะครับ นี่ เบิ่งหญ้าครับหญ้าที่อยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยฉีดไปเนี่ย เหลืองครับ แต่ว่าก็มีใบ กะมันสำปะหลังของเขาใบตัวนี้เหลือง เขาล้นนะครับผมแต่ว่า เป็นอย่างผมคือบอกว่ามันบ่เป็นอย่างไรนะครับผม เพราะว่ามันสำปะหลังนี่ถ้าเขาแก่นะครับผมถ้าเขาแก่หรือเขาแก่หรือ จังไงล่ะแบบ แก่แล้วก็ นั่นเขาก็สิทิ่มใบเนาะพี่น้องเนาะทิ่มใบนะครับ ทิ่มใบ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคือเขาสามารถทิ่มใบได้ บ่จำเป็นที่จะต้องไปผลิตอาหารก็ได้ตัวนี้แล้วใบใต้ ก็ถือกับบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะเนี่ยถือกับบ่เป็นหยัง ก็เป็นการเร่งแก้ให้เขาพร้อมเพราะถ้าใบล้นปุ๊บมันสำปะหลังแห้งสิยืดสูงเลยเนี่ยพี่น้อง ยืดสูงเลยครับเพราะว่าเขา ทิ่มใบแล้วเขาก็จะทิ่มยืดขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ยครับ ก็มันบ่เป็นหยัง ลักษณะมันเขาบ่เป็นหยัง เนี่ยพี่น้องครับ มันบ่เป็นหยังเลยนะครับแต่ว่าหญ้าตายเนี่ยหญ้าเหลืองเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับ หญ้าเหลืองตาย นะครับ เห็นบ่ครับหญ้าตาย หญ้าเหลืองตายไปแล้ว เนี่ยใบตัวนี้ใบมันข้างใต้นี่เดี๋ยวเขาก็ล่นไปก็บ่มีผลหยัง เพราะว่ามันก็เป็นการเร่งสร้างแก่ให้เขาพร้อม เร่งแก่ให้เนาะพี่น้องให้มันได้ยืดขึ้นสูงกว่าเก่าอีกนะครับ นี่มันเขาก็ตรงข้างล่างเหลืองเห็นไหมครับตรงนี้เขียวเหลี่ยมม่องดีขนาดนะครับผม นะครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่งนะครับ เนี่ย หญ้าตัวนี้เหลืองไปแล้วนะครับมันเขายังเขียวอยู่นะครับ เขียวเบิ่งพี่น้องเบิ่งไปจังซี่นะครับ ครับผมเหลืองเหลืองแล้ว มันเขียวดีงามครับเบิ่งนี่ตามร่องที่ผมถ่ายไป เห็นไหมครับ เหลืองไปเลยน้ำร่องนะพี่น้องตรงที่มีหญ้าหนาหนา มันเขาบ่เป็นหยังครับ อันนี้คือขีดแบบ ที่ตามที่ผมฉีดมาเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยที่ผมแกงเร็วๆเนี่ยผมย่างเร็วเลยนะครับ ก็บ่ถือว่ากับว่าเร็วคักขนาดเนาะก็เร็วแบบพอดีอ่ะมันเฮ็ดได้ง่ายอ่ะพี่น้องครับเฮาก็ฟึบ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 ไปใต้ต้นเลย นิดๆหน่อยๆละอองนิดๆหน่อยๆบ่เป็นหยังแต่ว่าก็อย่าไปจี้ใส่ต้นนั่นล่ะจี้ใส่ต้นก็บ่แน่คือกันนะครับผมก็บ่เคยลองเบิ่ง <laughs> อันจี้ใส่ต้นแล้วมันสิเป็นหยังบ่นะ นี่ต้นไม้พวกนี้ตายนี่แห้ง พี่น้องครับ หญ้าแห้งเหลืองเลยเบิ่งมันเฮาข้างๆบ่ได้เหยียบลงพร้อมนะครับบ่ได้เหยียบหญ้าลงแล้วฉีดนะครับเนี่ยหญ้ายังสีกระโดกระเดย้ำต้นมันอยู่เนี่ยเห็นบ่ครับ ยังสีกระโดกระเดอยู่เนี่ย ฉีดเข้าไปฟุบฟุบฟุบมันบ่เป็นหยังนะครับเบิ่ง มันบ่เป็นหยังเลยนะครับผม เอาครับผมเนาะก็ตัวนี้ก็เป็นยากลูโฟซิเนตก็แนะนำพี่น้องนะครับผม แนะนำพี่น้องมือใหม่หรือมือเก่าก็ได้เนาะอันนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับผมคลิปแนะนำบ่ได้ยืนยันนะครับ ก็คิดแนะนำว่าฉีดง่ายนะครับผมก็ตายดีแล้วก็มันสำปะหลังก็เอาการที่เฮ็ดจริงเรามาให้เบิ่งนี่ตายแบบนี้เลย ตายแบบนี้เลยนะครับผม กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมน้ำสีฟ้านะครับผมผมเน้นน้ำสีฟ้าเพราะผมใส่น้ำสีฟ้าเนาะ นะครับผมน้ำอื่นนี่ยังบ่รู้แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าได้ผลแล้วได้ผลอยู่นะเนี่ยเห็นเลยครับผมเนี่ยดอกหญ้าดอกหยังยังอยู่จังซี่เลยเนี่ย มันก็บ่ได้เหยียบลงเนี่ยหญ้าบ่ได้เหยียบลงนะครับฉีดเข้าไปเลยเบิ่งครับ มันก็บ่เป็นหยัง โอเคเนาะครับเนาะนะครับเป็นประโยชน์กับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมถ้ามีอย่างก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้จากกุ๊กเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีไปก่อนครับ